หก ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน
อ่า
นะครับที่สนามแบดมินตันพาเพลิน
ปลายเดือนพฤศจิกาเลย
ถูกต้องนะครับ
ครับ
แล้วอีกหนึ่งรายการก็จะเป็นอันนี้แล้วครับ BADBEAR Series Final สองพันยี่สิบสอง
อ่าตีกันวันคริสต์มาสเลย
อันนี้จะ ถูกต้องวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า ธันวาคม
ฮะ
จะกลับมาจัดที่นี่ครับ สนามแบดมินตันทีไทยแลนด์บางใหญ่
ครับ ครับ
นะ
ไม่ลดเงินรางวัลทุกกรณีนี่นะ
นี่
series final นี่น่าน่าลุ้นมากเลยครับ รางวัลแชมป์นี่ห้าหมื่นบาทนะฮะ
มีมือไหนบ้าง มีมือไหนบ้างป๋า
มีมือ N กับ S
อ่า
มือ P ลบกับ P
ครับ
มือ C แล้วก็ B ห้ามทีม่ชาติชุดปัจจุบันตีคุมโอ้โห
นี ครับผม นะ ต้องบอกว่าสนุกสนานแน่นอนครับ แล้วก็ความมันบังเกิดแน่ๆ
แล้วก็มีประเภทเดี่ยวด้วย ประเภทเดี่ยวมือ S และประเภทเดี่ยวมือ P ลบ
ครับ
โอ้โห
อ่า นี้เรามาดูคู่ต่อไปที่จะลงในทีวีคอร์ดครับ เดี๋ยวเราจะดูโปรไฟล์ของนักกีฬาขึ้นมาว่าเป็นในระดับมือไหนครับ
ครับ
และเป็นใครกันบ้าง
แชร์แล้วต้องเปิดสาธารณะไหม เปิดฮะ เปิดฮะ
ต้องเปิดครับ ต้องเปิด ต้องเปิดมือถือด้วยครับ ถ้าปิดมือถือแชร์ไม่ได้นะครับ
<laughs>
ถ้าใครใคร
เอ๊
ใครไม่พอใจผู้บรรยาย นั่งรถมาที่ทีไทยแลนด์บางใหญ่ได้นะครับ แล้วก็มาอุดหนุนตามร้านตามช็อปต่างๆ ที่ ที่อเวนิวที่นี่ด้วยนะ ของคุณอ๋องอภิชัยนะครับ
อ่าอ่า
ธีรรัตน์สกุล
ฮะ
อดีตชายเดี่ยวทีมชาติไทยเหมือนกันนะ
อื มร้านอาหารเพียบนะมีร้านกาแฟด้วยมี
เยอะครับเยอะ
ผมไม่ได้เข้าร้านอาหารเลยผมเลี้ยวมาก็ร้านนวดเลย ไม่รู้เป็นอะไร
ก็ตามนิสัยไม่มีอะไรมากนะครับ
<laughs>
อ้าว คู่ที่สองนี่เริ่มมาแล้วนะครับ แต่เรายังไม่เห็นโปรไฟล์ของนักกีฬานะครับ เดี๋ยวเราดูกันก่อนนะครับ เดี๋ยวสักครู่คงจะขึ้นให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ที่หันหลังให้กับจอเรานี่คือเป็น เป็นยืนแบบ mix ด้วยนะครับ ผู้ชายและผู้หญิง อ่า นี้ดูแล้วน่าจะเป็น N ทับ S หรือเปล่านะครับ
เนาะใช่
คุณดูฝีมือแบดเว็บในปัจจุบันนี้ ไม่ธรรมดาเสียงตบนี่ทะลุเข้ามาในห้องเลยนะ
โอ้
ผมบอกให้
แล้วน้องสุภาพสตรีนี่เหนียวด้วยนะ
อ่า
ลองตบใส่สองทีเอากลับไปได้หมดเลยอ่ะ
แมตช์นะคะ ก็จะเป็นการแข่งขันรอบแปดสำหรับประเภทมือ เอ็น เอส สายบน
นี่ไงขึ้นแล้วครับ
ขอให้นักกีฬาประเภทมือ เอ็น เอส เตรียมตัวลงทำการแข่งขันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จิตมนตรีกับมนตรา อื้อหือชื่อคล้องจองกันด้วยครับ
มัน นั่นน่ะสิ
นะครับ เจอกับสหัส สหัสวัฒน์แล้วก็คุณานนท์ก็คนนี้แหละครับ เสื้อแดงและเสื้อน้ำเงินครับ นะ ฝั่งมิกซ์ยังนำอยู่นะครับ สามต่อศูนย์ เหมือนเดิมนะ ถ้าเกิดใครรู้ อ่า ลูกนี้ออกหลังครับ ใครรู้ว่าคนไหนชื่อเล่นอะไรบ้าง
วางบอกด้วย
พิมพ์เข้ามาบอกเราหน่อย
ต่อไปจะเป็นการแข่งขันประเภทมือ P ลบ P แบ่งกลุ่ม รอบที่หนึ่งแมตช์ที่สองร้อยยี่สิบสามทีม The Muse My แม่ป้อคุณเลิศนภัสและคุณสุทธิศักดิ์
โอ้โหเหนือความคาดหมายฮะสี่ศูนย์ห้าศูนย์
รวยลาภคุณวลิตและคุณเจษฎา
โอ้โห
อะไรนี่
กร ลงทำการแข่งขันในสนามที่หนึ่งกรรมการพี่ตุ้ม
โอ้เช็คลูกนี้
ลังเลนิดนึง
แมตช์ที่สองร้อยยี่สิบสามประเภทมือทีลบทีทีม The Muse My แม่ป้อ
ออกหลังหรือเปล่าโอ้นี่แรงไปหน่อยครับ
คุณเลิศนภัสและคุณสุทธิศักดิ์พบ
มา คืน
รวยลาภ
แรงไปนิส
คุณวลิตและเจษฎากร
มาแล้วคะแนนแรกของทางสหัสวัฒน์กับคุณอานนท์ครับ
ลงทำการแข่งขันในสนามที่หนึ่งกรรมการพี่ต้นหญิงค่ะ
อือหื
อุ้ยจะพักแบ็คแฮนด์ลูกนี้พยายามจะเปลี่ยนแบ็คแฮนด์เหมือนป๋าเล่นเลยนะผมเคยเห็นป๋าเล่นลูกนี้อยู่
อ
ที่หนึ่ง
จริงอะฮะ
สิบลูกติดไปสิบเอ็ดลูกอ่ะผมเห็นอยู่
คุณภัทรวดี
ตีผิดไง
ทีมเดชและกล้วยหอม
โอ้โห
โอ้โห สวยสวยสวยนี่หลอกเขาป่ะ
ลูกนี้หลอกหลอกคู่ขาด้วยนะเพราะเหมือนคว้าแล้วล้นๆน่ะเดี๋ยวดูชมภาพช้าครับ
อ๋อเหรอ เนี่ย จากที่จะตบใช่ไหม
นะเหมือน เออเหมือนคว้าแล้วมันล้นน่ะ
มันเหลือสะกิด เออ
ผมว่าผมเดาว่าน่าจะเป็นคุณมนตรานะผู้หญิงนะ
ครับใช่ฮะ
ผมเดาผิดก็ขอไปด้วยนะ
แม่เจี๊ยบ
เอาเนี่ยไปแซวเขาอะเสิร์ฟติ้ดเลยอะ
โอ พลาดไปนิดนึงครับ
ทีมเดชคุณชลวิทย์และคุณพงศธร ลงทำการแข่งขันในสนามที่หกกรรมการคุณรุ่งค่ะ
เสียดายนะเราไม่เห็นชื่อทีมของทั้งสองทีมนะครับเพราะว่าเสน่ห์อย่างหนึ่งของแบดเว็บก็คือชื่อทีม
โอ้โห
ที่พยายามสรรหาตั้งกันมา
ถูกต้อง
<laughs> ให้คนประกาศ เอ็ม ซี ในสนามแล้วก็ผู้บรรยาย เรียกยากยิ่งเรียกยากเท่าไหร่ยิ่งพูดยากเท่าไหร่ยิ่งสะใจพวกคุณ
อ่านไปก็อมยิ้มไป
<laughs> จิตมนตรีกับมนตรานำอยู่ครับโอ้ลูกนี้ตัดเสิร์ฟสวยครับ
สี่แปด
ผมยังแยกไม่ออกคนไหนสหัสวัฒน์กับคนไหนคุณานนท์นะ
คราวที่แล้วผมว่าผมเคยพากย์ฮะ แต่ว่า
โอ้โหมันนานอะ
ความจำสั้น
มันนานอะเป็นเดือนอะ
สองเดือนละ
สี่
ไล่มานะ ค่อยๆขยับมาเหมือนกันนะฮะ
ผมว่าทักษะของแบดเว็บตอนนี้นะป๋าจากที่เขาเล่นตามกวนกันนะครับแล้วก็มีการแข่งบ่อยๆทีๆทุกเดือนแบบนี้
ครับ
นอกเหนือจากรายการของแบดแบร์ยังมีรายการอื่นอีกมากมายนะ
ครับ
ต้องบอกว่าพอเขามีจำนวนความถี่ในการเล่นกันเยอะๆแข่งกันบ่อยๆเขาพัฒนาขึ้นเร็วมากนะ
ทัศนัยและ
ทำให้นักกีฬาต้องแบบฟิตแล้วก็
นะ
ตั้งใจอ่ะในการเล่นอ่ะ
เออ
ขอให้ลงทำการวอร์มอัพได้ในสนาม
เพื่อที่จะเอาพลังเนี่ยมาแข่งเวลา
ที่เราเรียกลงทำการ
ลงสมัครอะครับ
ใช่ครับ
การน็อกเอาท์ในสนามนะคะ
ตามมาจะทันแล้วนะเจ็ดต่อเก้านะครับ
นั่นไงเห็นไหมค่อยๆมาแล้ว
โอ้ยแต่ตรงนี้ กระตุกติดเน็ตไปหน่อยครับ
อ้าว สปอนเซอร์ผมลืมนี่ไปได้ยังไงอ่ะ วี เอส โค้ด
ฮะ อันนี้ไม่มี
เอาไม่มีเหรอ
รายการนี้ไม่มีรายการนี้ไม่มีอย่า
เอายังเห็นป้ายอยู่ด้านข้างเลย
อย่าไปทายอิน
อ๋อ
ไม่มีไม่มีไม่มี
<laughs> แต่เขาเก็บตังค์เหรอ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
เดี๋ยว
ก็เก็บตังค์กับโค้ชน้ำไง
เก็บกับคุณดิ เดี๋ยวอย่าไป tie-in อย่าไป tie-in
ออก
ยังไงครับลูกนี้
เปลี่ยนทรงสิบเอ็ดแปดพัก
ออกหลัง
ชมจากภาพช้าครับกระตุกมา
อื
ลูกนี้
มล้นนิดนึง
โอ้ทางฝั่งนี้บอกออกฝั่งนู้นบอกลง
แมตช์ที่สองร้อยยี่สิบหก ประเภทมือ
<laughs>
เอ็นเอสสากลรอบ
<laughs> อ่าหนึ่งจุดห้าคุกกี้กับทีมเอ็นหย่อนครับ
ทีม ดีเวย์
นะ
อ๋อ
คุณจตุรงค์และคุณแชร์
แล้วฝั่งไหนอ่ะหนึ่งจุดห้าคุกกี้
โค้ช ทีม หก
ฝั่งไหนเอ็นหย่อนอ่ะฝั่งนี้เอ็นหย่อนนะผมนึกออกแล้ว
และเวที่สามขุนตรง
ฝั่งนี้เอ็นหย่อน ดูจากเอ็นนะเพราะว่าไม่ได้ดูจากหน้า
นะ <laughs>
ผมเล็งไว้ที่เอ็นไม้ของเขาแล้วหย่อนลักษณะเอ็นหย่อนครับเอ็นหย่อน
ขนาดนั้นเลยเหรอ ไอ้ยะ
สองร้อยยี่สิบหกประเภท
เอ็นหย่อนเอ็นหย่อน
<coughs> พูดถึงเอ็นนี่โค้ชเวลาตีขึ้นเอ็นเท่าไหร่ฮะ
เอ็นเอสสากลรอบ
ผมขึ้นแค่ยี่สิบหกปอนด์เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนเคยขึ้นยี่สิบแปด
ดีเวย์
แล้ว
แล้วตีไม่ไหวพอเราไม่ได้ตีบ่อยๆความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเรารับไม่ได้
อ๋
ขุนตรง
แรงสะท้อนมันมีเยอะแล้วเจ็บ
อ
tennis elbow
อ๋อ
ก็เลยก็เลยขึ้นแค่ยี่สิบหกปอนด์
อะไรนะ คะ
tennis elbow นี่คือแถวจักรแล้
สากล
แถวข้อศอก
<laughs> ใช่แถวข้อศอกนะครับ
ป๋าเรียนที่ไหนมา <laughs> แหมให้เลยขึ้นไปจักแล้เลย
สิบเอ็ดแปด
ไม่คนทั่วไปจะได้รู้ไงผม
เปลี่ยนได้
อ๋อ
นำให้
แหมสุดยอดจริง
อ่ามาสู้กันต่อ
เอ็นหย่อนตบลงมาลูกนี้ตบเข้ากลางเลยนะครับ
อืม
เก้าสิบเอ็ด
ถ้าฝั่งรับเหนียวเหนียวนี่โค้ชนำแนะนำว่าให้ตบผ่ากลางนะครับเขาจะได้แย่งกันรับ
นะ นะจำเป็นต้องอย่างนั้นจริงๆอ่ะเพราะมันคือทักษะเบื้องต้นนะนะ
อื
เปลี่ยนทรง
โอ้ลูกนี้เลี้ยวสวยมากคุณมนตรานะ
ม สวยครับสวย
เก้า
ยังไงเพื่อนๆคนไหนที่ชมอยู่ถ้าผมเรียกชื่อใครผิดบอกด้วยนะครับ
ครับ
อุ้ยนี่คุณคุณชื่อออกชื่อไม่ได้เขาอยู่กับเราตลอดเลยนะ
ผมบอกชื่อเขาได้นะคุณ
เปลี่ยนทรง
ยักษ์เอส
อ่า
นะ
สิบสิบสอง
มีขิงนะมีขิงนะ
คุณเอส ขิงขิง น่ารักน่ารักอยู่เป็นเพื่อนเราเอ้าโอ้โหซ้ำไปไหนเนี่ย
โอ้โหเสียดายเลยอะ
สิบเอ็ดสิบสอง
แม่
พยายามจะกดจากหน้าเน็ตนะครับแล้วนี่คะแนนตอนแรกที่นำอยู่ตอนนี้กลายเป็นว่าตามคะแนนเดียวแล้วทีมเอ็นหย่อน
ครับ
ลงนะลูกนี้ลงเปล่า
ดีนั่นไงไลน์แมนชี้ดี
เปลี่ยนทรง
โอ้นี่ทีมลูกเสิร์ฟสวยนะลูกนี้ถือว่าออกพร้อมกับลูกเสิร์ฟที่มาจากทางฝั่งของ
สิบสามสิบเอ็ด
เอ็นหย่อนนะครับ
ครับ
โอ้ลูกนี้พยายามจะกระตุกแบ็คแฮนด์ครับคุณจิตมนตรีนะ
เปลี่ยนทรง สิบสองสิบสาม
อ่าผมเรียกถูกแล้วเขาบอกว่าเจ้มนตราเริ่มอึ้ง
สิบสามเท่า
ฮะผู้หญิงมนตราละ
อ้าว
ผู้หญิงชื่อมนตราถูกแล้วเราเรียกถูกแล้วไงมนตรา
หลังจากรอบแปดประเภทมือ
ผู้ชายจิตมนตรี
เอ็น เอส สายบนแล้วนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นการแข่งขัน
โอ้โหหลอกตัดลูกนี้
เอาโอ้โห
สิบสี่
เป็นไงล่ะ
นะ ไม่ธรรมดาแล้วครับ
นักกีฬาทุกคนเตรียมตัวด้วยนะคะ
สิบสามเท่ากันเหรอแสดงเมื่อกี้โดนตามไปโดนฝั่งนู้น
กักเลย
ประเภทมือ
นำไป
เอ็น เอส รอบแปด
โอ้เกมสูสีอ่ะสิบสองลดลงมาอีกแล้ว
จะเป็นการแข่งขันประเภทมือ
เริ่มสับสนแล้ว
ที บวกสายบน ขอให้นักกีฬาเตรียมตัวด้วยนะคะ
นอกจากนักกีฬาเขาหลอกกันในสนามแล้วทีมถ่ายทอดหลอกเราด้วยนะ
อ๋อนู่นเนี่ยเรามีจอเห็นป่ะเห็นป่ะ
อ่ะสิบสี่ สิบสอง สิบสี่ สิบสอง
อ่าเรามีจอเรามีจอ
นะครับทางฝั่งคู่ผสม
เสีย
นำอยู่ตอนนี้ยังไงครับ
สิบห้าแล้วนั่นอ้าว
อ่าสิบห้าแล้ว
สี่ห้า
ผมผมผมงงงง
ครับ แล้วสิบห้า สิบสามด้วยครับตอนแรกยี่สิบสองครับตอนนี้เป็นสิบสามแล้วกลับมาเป็นสิบสี่ครับ เอาสิครับเนี่ยครับใครบอกอาชีพผู้บรรยายมันง่ายครับช่วยบอกหน่อยครับมันง่ายตรงไหนครับ
เอาไปสิบสี่สิบหกแล้วโค้ช
เอาครับโอ้ยเราไม่ไปสนใจคะแนนดีกว่าเราดูเกมกันดีกว่าตอนนี้ตาลายแล้วครับ
สี่
คุณมนตราจะเสิร์ฟนะครับ โดดเข้ามาตบหน้าเน็ตเลยลูกนี้
โอ้ยยา
โอ้จังหวะพลาดด้วยแหละคุณนะทางทาง
สิบห้าสิบเจ็ด
ทางฝั่งคุณจิตมนตรีพลาดเนี่ยแบ็คแฮนด์ลูกนี้ไปโดนขอบแร็กเก็ต
คุณจิตมนตรีเวลาโดนผลัก แบ็คแฮนด์แล้วคืน
มีอาการนะ
มีอาการตลอดเลย
อ่า เอาอุ้ยลูกนี้หักข้อมือแต่ว่าลูกไม่เข้ามาครับ
แปดสิบห้า
ล็อกไม่อยู่
นะ
สิบแปดนะครับ สิบแปด สิบห้า อุ้ยคืนสวยมากโอ้โหดูดิ
ลงนะลูกนี้น่าจะลงที่ริมเส้นเลยครับเป็นคะแนนของทางฝั่งเอ็นยอนครับ
ลงครับลง
สิบหก
แมตช์ที่สองร้อยยี่สิบเจ็ด
ตามมาสิบหกสิบแปด
อ๋ออันนี้คะแนนถูกแล้วคะแนนถูกต้อง
ประเภทยูเอ็ม พีเอสสากลรอบแปด
นะ
ทีม อินฟินิตี้ คุณสุพจน์และคุณสรุตภพ
โอ้โหลูกนี้นิดเดียวครับ
อิสระคุณสุรศักดิ์และคุณสุนทร
นิดเดียวหลุด A บอร์ดมา
นิดเดียวนี่พลาดครับ
เก้า
เกือบตีมาถึงห้องที่เราพากแล้วครับลูกนี้
กำลังจะบอกเลย
สิบเก้า สิบหก
กดข้อมือไม่ลงต้องกดให้ลงนะครับ
ประเภทยู เอ็ม พีเอสสากลรอบแปด
ใช่
ทีม อินฟินิตี้ คุณสุพจน์และคุณสรุตภพอิสระ คุณสุรศักดิ์และคุณสุนทร
โอ้ลูกนี้สวยครับถือว่าตบไปเป็นลูกตบสูงนะ
ลงทำการ
ยี่สิบ
คุณจิต
แข่งขัน
เกมพอยต์สิบหก
มนตรีตบสูงเพราะเกมบุกนี่ป๋าเล่นเองก็รู้อยู่แล้วว่าบางทีเจอคนเหนียวเหนียวอ่ะตบจิกอย่างเดียวตบถึงตัวเอาไม่อยู่นะต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนวิถีมั่งเปลี่ยน
ไม่ได้ครับตั้งไม้รอรับใช่ครับ
เกม
ตำแหน่งบ้างครับ
เกมเลย
จริงๆอ่ะเกมของทางเอ็นหย่อนนะไล่มาเกือบจะทันแล้วนะแล้วทำให้สูสีได้แล้วนะครับแต่ก็ยังพลาดไปนะครับก็เป็นทางฝั่งของ
ฮะ อืม
เกมที่หนึ่ง
คุณจิตมนตรีกับมนตรานะครับได้เกมแรกไปก่อน
คุณจิตมนตรีถนอมวงศ์และมนตราถนอม
ยี่สิบเอ็ดสิบหก
อ่ะ
วงศ์เป็นฝ่ายชนะยี่สิบเอ็ดสิบหก
เดี๋ยวเราพักกันนิดนึงครับ มาชมกันต่อในเกมที่สองครับนะเมื่อกี้ผมดูไม่ทันป๋าระดับมืออะไรอะ
ว่า มือ
P ลบป่ะหรือ
พีลบ
S นะ P ลบคุ้นๆเห็นแวบ
ใช่ใช่เห็นใต้จอนะ
ๆนะน่าจะ P ลบนะครับเกมแรกทางฝั่งของคุณจิตมนตรีกับมนตราได้ก่อนนะทีม หนึ่งจุดห้า บวกคุกกี้
อัจฉะ โอ้
โอ้ดักหน้าดีครับลูกนี้
มืออาชีพจริงๆฮะ
นี่ถ้าป๋ากับผมคู่กันแล้วไปเจอนี่จะรอดไหม
ผมก็ตีหนีมือหน้าดิครับ
<laughs> ก็โดนมือหลังตบสิครับ
<laughs>
<laughs> ตรงนี้เสิร์ฟผิดคอร์ดครับหนึ่งเท่ากัน โอ้โหหลอกสวยครับตรงนี้
เยี่ยม
ขึ้นไปแล้วก็หลอกวางเปลี่ยนน้ำหนักนะ
ครับกระโดดไปเกาะถึงเฉยเลย
โอ้ลูกนี้ถอยมาตบเข้ากลางเน็ตครับไม่ข้าม การแข่งขันวันนี้เป็นการแข่งขันวันเดียวจบนะครับในทุกประเภทเลยนะครับส่วนรายการในเดือนพฤศจิกายนนี่สองวัน
เสาร์และอาทิตย์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ก็ยังคงเป็นเราสองคนที่ไปบรรยายเขาบอกมาแล้ว อ่า
อ๋อสนุกสนุก
รวมถึงรายการของ Final ด้วย นะครับ เราก็สัญญาว่าเราจะอยู่กับแบดแบร์ตลอดไป ถึงแม้เขาจะเขาจะไม่ทำสัญญากับเราเราก็จะทำสัญญากับเขาไว้นะเราผมจะพยายามล็อกเขาไว้
เยี่ยมเลยถ้าเขาอยาก เอ๊ะทำไมมันเหมือนมันดูกลับกลับกันยังไงไม่รู้นะ
แมตช์ที่ สองร้อยยี่สิบแปด ประเภทมือ เอ็น เอส สากลรอบแปด ทีมเจ๊กิมผลไม้ซิ่ง
เช็คเส้นยังไงโอ้ออกหลังครับเช็คดี
อืม
คุณชาญ
ครับลูกนี้
เช็คดีครับเช็คดี
วิทย์และคุณพงษ์จลานภพ
ไม่รู้ศาสตร์วัดหรือว่าคุณานนท์นะ
แฟสตอบางแค คุณอาทิตย์และคุณศักดิ์พรชัย ลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบสี่ กรรมการคุณเนย แมตช์ที่สองร้อยยี่สิบแปด
ออกข้างครับลูกนี้จะหลอกปาด
ประเภทมือ
ใช่
เอ็น เอสสากลรอบแปด
ล้นไปนิดนึงครับ
ทีมเจ๊กิมผลไม้ซิ่ง
ดูลูกเกมคู่ทางฝั่งของเอ็นหย่อนดูดีขึ้นนะครับ
คุณชาญวิทย์และคุณพงษ์จลานภพ แฟสตอ
อาจจะไปแก้
ผมว่า
คุณอาทิตย์และคุณ
เกมมาแล้วไง
ผมว่าเหมือนที่ป๋าบอกไงเพราะว่า
ศักดิ์พรชัย
ว่า
พอเวลาแทงลูกไปหรือเปิดลูกไปทางแบ็คแฮนด์ของคุณจิตมนตรีอ่ะ
ลงทำการแข่งขันในสนามที่สิบสี่ กรรมการคุณเนย
แล้วเขาแก้ลำบากเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็เลยจี้ตรงนั้นอุ้ยแล้วดูคุณมนตราโดดแยบ
ใช่ ไอ้ย่า ชงหวานเกินฮะฝั่งนี้
โอ้โห หมอห้ามกินหวานด้วย
นั่นดี แต่ก็ต้องกินนะแบบนั้นไม่กินไม่ได้
นะ ตามมาครับห้าต่อหก อุ้ยเสิร์ฟดีนี่ลูกนี้ลังเลงครับจริงๆอ่ะขยับแร็กเก็ตเข้าไปรอจะตัดเสิร์ฟเป็นการหยอดแล้วนะแต่เหมือนเช็คว่าจะสั้น
อ๋อก็เลยเปลี่ยนใจ
อ่าเปลี่ยนใจลูกก็อยู่บนแร็กเก็ตแล้วไง
อื ม โอ้โหเหนียวฮะ โอ้คุณมนตานี่อย่าไปตบใส่เธอนะเธอเหนียวนะเนี่ย แต่ว่าถ้าคุณมนตาต้องขยับไปอยู่หลังนี่อาจจะมีปัญหานิดหน่อยอย่างลูกก่อนนะเนี่ยที่ตัดออกมุมหน้าซ้าย แต่หน้าเน็ตนี่อาชีพเลย เนี่ยครับเอาลงไว้ก่อน เห็นไหม
อ่ามีข้อมูลครับจาก
ครับ
คุณพิมพ์น้องพิมพ์นี่รู้จักกันก็เป็นหนึ่งในกรรมการของสมาคมด้วยนะไม่ได้ไม่ได้คณะกรรมการของทีมเป็นเอ่อทีมอัมพายอ่ะ
อ่า
อ่าเขาให้ข้อมูลมาว่าคุณมนตราเนี่ยนะ นามสกุลถนอมวงศ์หรือว่าจีจี้นักแบดเก่าครับนี่ตอนเยาวชนได้รางวัลเยอะด้วย
ไอ้ยะ
นี่คุณมนตราที่สวมแว่นนะผู้หญิงนะครับขอบคุณน้องพิมพ์นะครับน้องพิมพ์แฮมสเตอร์นี่
เธอชอบหนู แฮมสเตอร์โค้ช
ใช่ครับ
อ๋อชอบเลี้ยง
ไม่ไม่ได้ชอบเลี้ยงนะชอบกิน
ชอบกิน <laughs> ว่าแล้ว
เดี๋ยวพิมพ์มันโกรธเดี๋ยวพิมพ์โกรธ เดี๋ยวพิมพ์ถ้าพิมพ์จากจะทำอะไรพิมพ์นั่งรถมาที่ทีไทยแลนด์บางใหญ่นะครับ พิมพ์เม้นด่าอย่างเดียวไม่มันครับ
<laughs> โดนแร็กเก็ตฮะลูกนี้โอ้โหเป็นแต้มของฝั่งมิกซ์เลย อ้าวแต่ว่าผู้ตัดสินให้ฝั่งนี้ได้นะครับไม่โดน สายนั้น
ดักหน้าเน็ตดีอีกแล้วตรงนี้ เอ้ยยังไงข้ามอุ้ยข้ามมาข้ามใครก็ไม่รู้อะเรียกชื่อไม่ถูก
โอ้ยยาหลอกดูดิง้างเหมือนจะตบนะแล้วก็แบบเปลี่ยน
ใช่ครับ
ให้นักกีฬาประเภทคู่มือ
จังหวะโอ้นี่ฮะ
P ลบนะครับ
มือแบตเก่า
นักกีฬา
น
จริง
ประเภทคู่มือ
ะ
P ลบที่มีรายชื่อต่อไปนี้
แต่คะแนนยังตามอยู่นะครับทางฝั่งของ
ให้มาที่โต๊ะกรรมการด้วยครับ
หนึ่งจุดห้า ชื่อทีมเขานะ
ทีมผีกับยักษ์ คุณบอลคุณเน่
อย่างนี้เราเรียกเรียกชื่อทีมเขาว่าลูกครึ่งได้ไหม
แล้วก็ทีม
หนึ่ง
ทำไมอ่ะ
ธนบุรีคุณ
จุดห้า
เอาแน่นอน
ต่อ
เอ้า
เขาตั้งใจเลย
เอ้าทำไมอ่ะนะ
ก็เขาตั้งใจเลย
ทีมผีกับยักษ์
ลูกครึ่งนะ
คุณบอล คุณเน่
คุณทีมลูกครึ่งนำครับ
ทีม
เออ
ครึ่งเกมสองฮะสิบเอ็ดแปด
ธนบุรีคุณต่อคุณมิก ให้นักกีฬาทั้งสี่ท่านนะครับมาที่บริเวณโต๊ะกรรมการด้วยครับ
เนี่ย หนึ่งจุดห้ากับคุกกี้ ตอนนี้ เป็นทีมเอ็นหย่อนที่นำโอ้มือพีบวกนะเนี่ย โอ้นี่ระดับระดับมือพีบวกเลยนะครับคู่นี้นะ
แต่ว่านี่รอบแบ่งกลุ่ม
รอบแบ่งกลุ่มรอบแบ่งกลุ่มถือว่าหนักนะ
หนักหนัก
คือต้องชมด้วยว่าทางฝั่งของมิกอะครับทางคุณจิตมนตรีกับมนตราเนี่ยโอเคแหละพอรู้ประวัติมาว่าเป็นนักกีฬาเก่าด้วยก็เลยต้องมาลงในเลเวลมือ P บวก
อ๋อ
นะครับนะต้องอธิบายนิดนึง ส่วนใหญ่คนที่แข่งแบดเว็บหรือว่าเปิดดูอยู่เนี่ยจะทราบระดับมือกันอยู่แล้วว่าตีกันแล้วมือประมาณนี้ที่ชมอยู่น่าจะอยู่ประมาณไหนเพราะว่าแต่ละรายการก็จะต่างกันไม่เยอะ
ครับ
ความแข็งแต่ละกลุ่มแต่ละรุ่น
ครับ
นะครับ
พอจับมาแล้วก็ใกล้เคียงนะเนี่ยอย่างอย่างคู่เมื่อก่อนนะเนี่ยก็สูสีนะ
ถูกต้องให้ สูสีสูสี
นี่ก็ใกล้เคียงกัน
ใช่ครับมาชมกันต่อครับครึ่งเกมของเกมที่สอง โอ้พยายามจะเลี้ยวแบ็คแฮนด์แต่ลูกนี้ไม่ข้ามครับเสียดายเลยครับทางฝั่งคู่ของเอ็นหย่อน เกมแรกทางฝั่งลูกครึ่งได้ไปก่อนนะ ลูกครึ่งคุกกี้
ผมรู้จักแต่เนี่ยลูกครึ่งสิบเอ็ดแปดส่วนใหญ่
ฝั่งต่อเป็นฝั่งต่อฝั่งต่อเสียเยอะ โอ้ยเอ้ยเหมือนล้นออกหลังเลยอ่ะ
ไอ้ยา ออกครับออก
อันนี้อันนี้ ทางแบดแบร์เนี่ยมีครบทุกอย่างนะครับ service judge แชมพายถ่ายทอดสดนู่นนี่แต่ไม่มี challenge นะ
โอ้โหเอางั้นเลยเหรอโค้ช
โอ้ถ้ามี challenge ถ้ามี challenge ยุ่งเลยนะ
เราสิยุ่ง
โอ้โหหมื่นห้าพันดอลลาร์นะ ติดตั้งไปอ่ะ
สายล่าง
ใช่
รอบแปด
โอ้ย บ้าแล้วอย่างนั้นน่ะ
ลำดับต่อไปเป็นการแข่งขันประเภทมือ
ไม่แน่ไม่แน่อนาคตไม่แน่
เอ็น เอส สายล่างรอบแปด
อืมตัดกลับมาฝั่งนี้ไปแหม
ถ้าดูคะแนนแบบนี้นะป๋าผมว่า
ที่สองร้อยยี่สิบเก้าประเภทมือเอ็นเอสสายล่างรอบ
ตามอยู่สี่คะแนนแต่ถ้ารูปเกมทางฝั่งของเอ็นหย่อนดีขึ้นมาเนี่ย
ทีมอิสระ
เรามีโอกาส อ๋อ แต่ว่ารอบแบ่งกลุ่มครับ
คุณธานีสิริโสมและคุณ
รอบแบ่งกลุ่มไม่มีเกมสามนะครับ
ใช่ครับยังไงก็
ถ้าเสมอก็ได้ไปคนละหนึ่งคะแนน
ใช่
ฮาร์ดแวร์เฮาส์คุณณัชพลบุษราคำและคุณธวัชชัย
ของการแบ่งกลุ่ม
โอ้โหกระโดดก่อวืด
เต่า ลงทำการแข่งขันในสนามที่
นิดเดียวครับ
ลูกนี้ต้องบอกว่าคุณมนตรากระโดดเกาะแต่เรือออกไปก่อน
สามกรรมการคุณเกตค่ะ ที่สองร้อย
<laughs> ก็เลย
เลย
ยี่สิบ
ไป
ตกน้ำ
เก้าประเภทมือเอ็นเอสสายล่าง
ใช่ เลยไม่ทัน
<laughs> นะสามบาทห้าบาทเล่นไปเถอะ
รอบ
เล่นเล่นได้เล่นได้คนชอบคนชอบ
ทีมอิสระ คุณธานีและคุณวัชรภพ
<laughs> ชอบด่าเราอะนะ
ฮะถูก
ฮาร์ดแวร์เฮาส์คุณณัชพลและคุณธวัชชัยลงทำการแข่งขันในสนามที่สามกรรมการคุณเกตค่ะ
ตามอยู่สี่คะแนนครับทางฝั่งของลูกครึ่งคุกกี้
โอ้รับเสิร์ฟดีมาก นั่นไง ดีตั้งแต่รับลูกเสิร์ฟคืนไปครึ่งคอร์ตออกด้านข้างแล้วครับโอ้โห เนี่ยครับพอลูกถัดมาได้ตบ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 เลยครับอยู่เลยสิบหกสิบเอ็ด เอา โอ้คุณจีจี้นี่ไวจริงเสิร์ฟสูงนิดเดียวโดนกดเลยครับ โอ้โหมือแบตเก่า
อย่าลืมนะครับ ใครที่เข้ามาชมอยู่ตอนนี้นะป๋านะ
แท้จริง ครับ
ให้เขาช่วยแชร์กันหน่อยนะ
นี่ไงผมว่าก็แชร์เยอะแล้วนะตอนนี้คนดูเราเจ็ดสิบ
อ่า ครับ
สองคนแล้ว
นะ ถือว่าเยอะเลย แบดมินตันเว็บไซต์ดีๆครับ กับแบดแบร์แบดมินตันกรุ๊ปครับ ที่ทางคุณโทนะ คุณไพศาล จัดขึ้นมาให้เพื่อนๆที่ชอบกีฬาแบดมินตัน ได้มีสนามประลองฝีมือกัน
ครับ คุณโทต้องบอกว่าไม่ใช่แค่จัดแข่งอย่างเดียววันไหนที่ไม่แข่งแกก็มีแบตตีแบตกวนด้วยนะ
ครับ ถูกต้อง
ใครจะไปจอยไปอะไรนี่ก็ถูกนะฮะถูก
ที่สนามเล็กดี
อืม
นะครับ แล้วเขาใช้วิธีการจัดก๊วนแบบคอมพิวเตอร์ด้วยนะ อ่า เขาใช้ random ในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือเขาจะมีการคีย์ข้อมูลของนักกีฬาระดับเลเวลของนักกีฬาเข้าไป แล้วก็ให้ random
โอ้โห ก็ดีก็สนุกไงจะได้ตีได้หลายมือไม่ซ้ำไง
ใช่ใช่ใช่ครับ มาลุ้นกันครับว่า จะได้คนละหนึ่งคะแนนหรือว่าคะแนนแมตช์แรกของคู่นี้จะเป็นของใคร
ไล่มาสิบห้าสิบแปด เสิร์ฟมือหน้านี่หาได้น้อยแล้วครับ
ถ้าเสิร์ฟของคุณจิตมนตรีเก๋าจริงนะ
นั่นน่ะสิ
นะ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูเขาเสิร์ฟ
เอาสิสิบหกสิบแปดแล้วครับ
ถ้า อ่า เดี๋ยวเรามาดูภาพช้าก่อน นี่มีภาพช้าให้ดูด้วยนะครับ
ไอ้ยา ซ้ำดีมากอ่ะมือหน้าอาชีพอ่ะ
ใช่ ดูดูดูถ้าเสิร์ฟคุณจิตมนตรีผมชอบป๋าแล้วเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าผมชอบตรงไหน
ครับ
แหมพอผมว่าผมบอกว่าชอบไม่เสิร์ฟเลย
<laughs> ขอเช็ดนิดนึง
อ๋อเหรอนึกว่าผมบอกชอบเล่นตัวไม่เสิร์ฟเลยคุณจิตมนตรี นี่นี่นี่ดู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 
สำหรับนักกีฬาประเภทมือ เอ็น เอส นะคะ รบกวนช่วยดู
นี่ยังไง
คูปองตัวเองนะคะว่าเหลือกี่ลูกถ้า
ค่อยๆนี่นะ เหมือนนักปิงปองเลยอะ
หมดแล้วนะคะหรือว่าใกล้จะหมด
เหมือนนักปิงปอง
สามารถมาเติมได้ที่โต๊ะกรรมการได้เลยนะคะ
ไล่มา
กีฬาประเภทมือ เอ็น เอส นะคะ
แต่ว่ายังไม่ทันนะครับ
รบกวนเช็คคูปองด้วยนะคะ
ทางฝั่งสหัสวัฒน์กับคุณานนท์ครับ
ถ้าเกิดใกล้จะหมดแล้วสามารถมาเติมได้ที่โต๊ะกรรมการ
สิบเก้าแล้ว เสิร์ฟสั้นโอ้ยกระโดดเหมือนโดดเหยียบไฟเลยอะ
สั้นอุ้ยอุ้ย
เหมือนเหยียบถ่านไฟเลยอะ
สะดุ้งเลย สิบเจ็ดสิบเก้าเอาสิครับมันคู่ขี้ดูดี
ใส่ครับใส่กลางใส่ไหมหลอกตัดโอ้อยู่ครับอยู่ฝั่งตัวเอง
อยู่ไม่อยู่ โอ้โห
game point สิอย่างนี้
โอ้ยใช่ฮะยี่สิบสิบเจ็ด
โอ้โหเสียดาย
นิดเดียวนิดเดียวจะหลอกทำเขาไงแล้วพลาดเอง
นะ
เอา
ไม่แน่นะ ไม่แน่นะ
ฝั่งนี้ก็พลาดเองเหมือนกัน
ตามมาครับเบรกไปได้เหลืออีกสอง game point ครับจิตมนตรีและมนตรา โอ้ยคาแล็กเก็ตตรงนี้จะวางหลอกหยอด สุดท้ายเกมสองก็เป็นทางฝั่งของเอ็นหย่อนนะครับสหัสวัฒน์กับคุณานนท์
ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นก็เสมอกันไปได้ไปคนละหนึ่งคะแนนนะครับเกมแรกนี่ทาง
ใช่ครับ
ขอเชิญนักกีฬาทีมกีฬา
ฝั่งลูกครึ่งคุกกี้ได้ก่อนยี่สิบเอ็ด สิบหก
ดังต่อไปนี้มา standby ที่โต๊ะกรรมการตอนนี้เลยนะคะ
แล้วเกมสองมาเป็นเอ็นหย่อนได้ยี่สิบเอ็ดสิบแปด
ครับ
นะครับ
ทีม Lucky Two แบดมินตัน
อันนี้ก็เป็น อีกกลุ่มหนึ่ง แล้วก็เป็นอีกคู่หนึ่งอีกแมตช์หนึ่งของระดับมือ
คุณรัตนัยลุยประเสริฐและคุณพัชรี
P บวก นะครับ
ชูประภา
เดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่นะป๋านะ
ทีมทู
ครับ
แล้วเดี๋ยว
พีเอส
โค้ช
เรามาเรามาชมกันใน
คุณปกรณ์สว่างบุญและคุณพงษ์
คู่ต่อไปนะครับ
วงไพศาลขอเชิญนักกีฬาทั้งสองทีม